วิธีการคาลิเบรตรางหัวฉีดแก๊ส ชุดคาลิเบรตชุดนี้นะครับ ชุดคาลิเบรตก็จะมีชุดสายไฟ สายไฟนี่จะเป็นสวิตช์กด ตัว dial gauge พร้อมชุดเกลียวต่อเข้ารางหัวฉีดนะครับ แล้วก็จะมี คู่มือขั้นตอนการ ปรับตั้งหัวฉีดแก๊สนะครับ ชุด dial gauge ที่มีขายนะครับ ก็จะมีเกลียวอยู่ 2 ขนาดนะครับ อาจจะเป็นเกลียว 10 มิลตัวนี้จะเป็น 10 มิลนะครับ ใช้กับราง Valtek นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น 8 มิล 8 มิลก็จะใช้กับรางเรียว ราง AG Versus ส่วนตัวชุดสายไฟแล้วก็สวิตช์ก็จะมีอยู่ 2 แบบเหมือนกัน ก็จะมีแบบคีบแบต แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบ เสียบที่จุดบุหรี่ ก็สามารถเลือกซื้อได้ครับ ตัวรางนะครับ ถ้าติดตั้งอยู่ที่รถเราก็ให้ถอดออกมาก่อนนะครับแล้วก็มาจ่ายไฟให้กับ ตัวสาย ตัวนี้จะใช้เป็น power supply แทนนะครับ ถ้าลูกค้าอันนี้ก็คีบแบตหรือเสียบที่จุดบุหรี่ได้เลย จากนั้นเราก็ หมุน ตัว dial gauge เข้าไปที่รางนะครับ เวลาจับให้จับที่แกนทองเหลืองนะครับ แล้วก็เสียบสายไฟเข้าไป จากนั้นให้เราทำการกดนะครับ กด 3-4 ครั้ง เพื่อให้เข็ม นิ่งอยู่กับที่ก่อนนะครับ แล้วก็ให้หมุน เลข 0 ให้ตรงกับเข็มนะครับ หมุนตรงแล้ว กด 1-2 วิเพื่ออ่านค่ากดแล้วปล่อยนะครับ ถ้ากดนานหัวฉีดจะร้อนนะครับ ให้อ่าน วงด้านในนะครับที่เป็นตัวหนังสือสีแดง ตัวนี้จะอ่านได้อยู่ที่ 57 นะครับ ลองหัวถัดไป สำหรับ ลูกค้าที่ ถอดออกมาจากรถนะครับแต่ละหัวมันอาจจะไม่เท่ากัน เราอาจจะจดไว้ก่อนนะครับ จดไว้ก่อนเพื่อดูค่าว่าค่าที่ออกมามันต่างกันขนาดไหน จดไว้ก่อนแล้วก็เราค่อยมาปรับอีกทีหนึ่ง หัวนี้ก็อยู่ประมาณ 57 57.5 นะครับ แล้วก็วัดให้ครบทุกหัว แล้วก็จดไว้นะครับ ส่วนวิธีการ ปรับนะครับ วิธีการปรับ เดี๋ยวจะลองปรับหัวนี้ให้ดูนะครับ หัวนี้สมมุติว่ามันเพี้ยนไป เราต้องการตั้งให้มันเท่ากับ 2 หัวที่แล้วก็คือ57 นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม กดย้ำๆ 3-4 ครั้งเพื่อให้เข็มมันนิ่งก่อนนะครับ แล้วเราก็ปรับ หน้าปัดให้ตรงกับเลข0กดค้างไว้ 1-2 วิ กดแล้วปล่อยเพื่ออ่านค่านะครับ ตัวนี้อ่านได้อยู่ 53 เราก็ใช้ ตัว แจหกเหลี่ยม หมุนตรงนี้นะครับ หมุนทีละนิดนะครับ หมุนนิดเดียว หมุนนิดเดียวแล้วเราก็ กด ปรับ0กด 1-2 วิอ่านค่า แสดงว่า เมื่อกี้เราหมุนตามเข็ม แล้วค่ามันลด เราก็ต้องหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็มเพื่อให้ค่าเพิ่ม กดใหม่ ตั้ง0ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ ปรับอีก ต้องค่อยๆปรับนะครับ หมุน เยอะมันจะเยอะเกินไป ปรับเสร็จแล้วก็ต้องมาตั้งศูนย์ทุกครั้งนะครับ แล้วก็กดค้างเพื่ออ่านค่า อันนี้ก็ยังไม่ถึง ตอนนี้ได้ 55แล้วก็ปรับเพิ่มไปอีก ตั้งศูนย์ กดเพื่ออ่าน ตัวนี้ก็จะได้ 57.5 เท่ากับ 2 หัวที่แล้วนะครับ การปรับตั้งก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการปรับตั้งระยะยกหัวฉีดหรือการคาลิเบรตนะครับ จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ